พัทลุงเอฟซีสีม่วงจากขวาไปซ้ายขอเสียงปรบมือ รองจ่าฝูงนะครับ เทียะ นักเตะที่เปิดบอลไกลแม่นเบอร์นาโดพัก พวกนี้เบอร์นาโดยังบอลย้อนไปที่เบอร์นาโด กองพบอาจเสริมวางขึ้นหน้าครับเนโต้เบียดโอ้โหเกือบลอดขาชัยฟู การทำทีมฟุตบอลนี่เขา สมัยที่ แดงทำอยู่ในลีก2เดือนหนึ่งนี่หมด 5-6 แสนนะครับทั้งค่าเนยเบอร์นาโดอีกแล้วครับโอ้โหมิสุดะเนโต้ล็อกเข้าซ้ายเนโต้ล็อกเข้าขวาเนโต้ยิง โอ้โห อันนี้จริงๆแล้วผู้ตัดสินให้ใบเหลืองได้เลยนะอาจารย์อันนี้ให้ใบเหลืองได้นะเนี่ย อาจารย์ให้ใบเหลืองได้นะ ไม่ใช่มันอยู่ในเกมเนี่ยไม่ได้หรอกไม่ได้อย่างเงี้ยพรีเมียร์ลีกยังโดนเลยอาจารย์พรีเมียร์ลีกยังโดนเลย ไม่พรีเมียร์ลีกยังโดนเลย เราอยู่ในเกมทำประตูได้แบบเนี้ยทำประตูได้นี่ถอดเสื้อยังโดนใบเหลืองเลยนะ เคยมีนักฟุตบอลนะครับใส่เสื้อสองตัวหลุดเข้าไปลูกนี้ยิงชัยวัฒน์นิติศักดิ์ ไหลเข้ากลางครับเอโต้คืนหลังเบิ้ลอีกทีหนึ่ง เอกพงษ์ทองชุมไม่ใช่ครับ31นะเดชาบัตรแท่น ไหลเข้าไปครับเนโต้ซัดโอ้โหมนวัฒน์ลิมซิลทุ่มยาวเข้าไปหน้าประตูขึ้นมงเอาแล้วครับ แถวสอง ผู้ตัดสินเป่าหมด เวลาครึ่งแรกนะครับ ครึ่งเวลาหลังเริ่มขึ้นแล้วครับขอเสียงปรบมือให้กับนักฟุตบอลทั้ง แข็งแกร่งมากนะครับหมายเลข5 โอ้ไวมากครับเดชาบัตรแท่น เดชาจี้ไปครับเดชาเลี้ยงจี้ตัดซัดตรงนี้ครับโอ้โห เชียงใหม่เชียงรายครับสเปนลีก ไหลขวาไปแล้วครับ ไม่ได้ต่อนะตรงนี้ใส่ฟูขวางโอ้ไปเสาสองเบนาโต้โมงโอ้โห นะครับลูกนี้ ลูกนี้ก็เบียดไปนะครับ เบียดไปไซฟูนะ ไซฟูมาลูกนี้เอาอีกแล้วเนโต้ต้องดูแบบนี้ไม่ได้นะไม่ได้ ล็อกไปแบบนี้มันยังอยู่ในเกมนะ ล็อกไป ก้าวออก นะพัทลุง ก็จะเป็น โอ้โหขึ้นมาทางกาบซ้าย มิซูดาโอ้โหเนโต้ขออภัย เกือบเป็นประตูที่2ของเนโต้และประตูที่5ของพัทลุงครับ อากิรี่ ได้บอลแล้วครับลูกนี้หลังมาแล้วก็เพื่อนให้เสียงหรือเปล่าก็อิลี่ไปเองอะอิลี่ผ่านไปหน้าประตูยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เอาแล้วครับ สโมสรพัทลุง FC เปลี่ยนตัวครับหมายเลข5เอกพงษ์ทองชุมออกหมายเลข2ธนกรสถานพงษ์เข้า หมายเลข8มิสุดะออก หมายเลข97อัมรันอาแวแข็งแกร่งมากฮะถาปกรณ์มากมีเนี่ยดูฮะดูเขามาไปฮะดู เบียดเอาไม่อยู่ชนไหลต่อไหลเนี่ยเอาไม่อยู่นะฮะ หวานลูกนี้ถาปกรณ์คืนหลังแปรลูกนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งชนกันซ้ำอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับโอ้โห ยิงดาบ1ดาบ2ดาบ3นะลูกนี้ต้องชมนะ โอ้โหต้องชมถาปกรณ์มากมีก็แข็งแกร่งมากครับ ทดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลัง4นาที ทด แม่ย่านางของระนองยูไนเต็ดของเราพี่แหม่มคุณอริยะมาอีกแล้วครับถาปกรณ์มากมีแข็งแกร่งมากฮะถาปกรณ์โอ้โหมาแบบ แกมาเหมือน ฟุตบอลผ้าป่ากฐินมาอย่างนั้นเลยนะ เวลาการแข่งขันนะครับแกรน